สวัสดีครับผมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ โอ้บรรยากาศวันนี้ตื่นเต้นมากครับเดินออกมาสั่นทั้งตัวแล้วก็ ไม่คิดด้วยว่าคนจะต้อนรับผม ในการกลับมาครั้งนี้ของผมอีกครั้งหนึ่งคือ ได้เดินออกมาเห็นกองเชียร์เห็นทุกคนเข้ามาดูมวยในวันนี้ รู้สึกดีใจมากครับก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นจริงครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ว่าวันได้มาจัดที่เวทีลุมพินีครับรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเอ่อ เห็นทุกคนครับที่ได้เข้ามาชกในรายการวันลุมพินีเนี่ยผมก็รู้สึกดีใจแทนด้วยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น้องๆเขาตั้งใจสู้พี่ๆเพื่อนๆตั้งใจสู้เนี่ยครับผมก็รู้สึกดีใจส่วนตัวผมเองอ่ะมัน ดีใจครับดีใจแล้วก็ได้กลับมาชกเนี่ย ใจมาก ก็รู้สึกตกใจครับที่แรกก็รู้สึกตกใจก่อนอื่นเลยผม ดีใจครับดีใจมากกว่าที่ได้กลับมาชกเวทีลุมพินีครับผมรู้สึกดีใจจริงๆแล้วก็ ประกบเจอนาบิลผมก็รู้สึกว่าผมเสียเปรียบรูปร่างน้องเขาแต่ผมเชื่อในตัวผมเองว่าทุกอย่างผมดีกว่าน้องเขาแค่ผมเสียเปรียบแค่รูปร่างผมก็รับปากที่จะชก เนี่ยครับ ใช่ครับไฟนี้ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกมั่นใจตัวเองด้วยตื่นเต้นครับไฟนี้ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่า ได้กลับมาชก ในถิ่นอะที่เรียกว่าถิ่นเลยก็ว่าได้ลุมพินีเรียกว่าถิ่นเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันรู้สึกยิ่งมาเห็นกองเชียร์ยิ่งมาเห็นทุกคน มันเลยรู้สึกตื่นเต้นมันรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น ครับน้องเขาอายุยังน้อยครับน้องเขายังพัฒนาได้เยอะแล้วน้องเขาเป็นนักมวยที่ชกยากเป็นนักมวยที่อันตรายครับ ที่ผมที่ผม วางแผนมาในรูปแบบนี้คือตั้งใจที่จะ ไปชิดระยะประชิดเพราะว่าช่วงผมสั้นผมลองดูแข้งสองแข้งแล้วผมเตะน้องไม่ถูกเลยช่วงต้นเกม ผมลองดูแต่ว่าน้องเขาดึงผ่านหมดเงี้ยดึงดึงแข้งได้ผมก็เลยคิดว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วต้องประชิดอย่างเดียวครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเดินหาแล้วใช่ครับก็คือ ผมผมก็เป็นมวยที่ถอยเป็นเดินเป็นเงี้ยครับคือจังหวะน้องเขาก็ ผมก็อ่านเกมน้องเขาว่าน้องเขาก็ต้องมียกขาหลอกยกขาหมัดเงี้ยซึ่งผมไม่ประมาทไม่สามารถประมาทน้องได้เพราะว่าน้องมีหมัดหมัดขวาที่ดีหมัดหมัดเย็บซ้ายหมัดหมัดขวาที่ดีอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งไม่ประมาทน้องน้องน้องได้ครับรอจังหวะน้องเขาต่อยมาเพราะว่าน้องเขาตัวสูงจังหวะน้องต่อยต้องคอมครับเพราะผมตัวเตี้ยน้องต้องคอมเงี้ยเพราะว่า ถ้าน้องเขาต่อยมานะจังหวะขาซ้ายน้องจะยืนยันไว้ซึ่งป้องกันตัวเองไม่ได้ครับก็รอจังหวะนั้นโดนน่าจะสองสามทีสองที ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเจ็บเหมือนกันแล้วก็จังหวะนั้นออกหมัด ออกหมัดก่อนครับแล้วก็ตามด้วยแข้งแล้วก็ มองเห็นอาการน้องเขาครับว่าเริ่มมีเหมือนสะดุ้งที่ขาแล้วเงี้ยครับก็เลย คิดที่จะปิดรีบปิดเกมดีกว่าก็ คิดไว้แล้วครับคิดไว้ตั้งแต่แรกก็ไม่มีครับแต่ว่าถ้านักฟุตบอลเดินสายเขาก็จะใช้กันครับโยนเหรียญครับ ดูครับผมชอบดูกีฬาเงี้ยตกใจครับ <laughs> ตกใจมากๆแล้วก็ดีใจด้วยครับที่ บอสชาตรีให้ครับให้โบนัสห้าหมื่นเหรียญครับก็รู้สึกดีใจมากครับขอบคุณมากครับ ครับก็ตอนนี้แผนของผมก็คือสร้างบ้านให้แม่ครับตอนนี้ครับก็ได้โบนัสมาส่วนนี้ก็จะเอาไปทำบ้านให้แม่ให้เสร็จครับใช่ครับน่าจะเสร็จเลยก็ขอบอสครับอยากวัดแฮกเกอร์ตี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเห็น <laughs> เห็นเขาอยากชกเยอะไงครับไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นพี่โอเยอะๆเราก็อยากลองวัดดูเงี้ยเพราะเราก็เคย คือหนึ่งในนั้นมีผมอยู่อะไม่ว่าทุกคนที่หมายหัวเงี้ยผมผมก็คือหนึ่งในนั้นที่อยากชกแฮกเกอร์ตี้เหมือนกันใช่ผมเคยชกแฮกเกอร์ตี้มาแล้วใช่ครับอยากจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่งครับในวันที่เขาเป็นแชมป์โลกในวันที่เขาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมก็ไม่หรอกครับแต่ว่าคือจังหวะแบบว่าโดนศอกแล้วก็เกิดแผลแตกอย่างเงี้ยกรรมการจับเขาว่าแบบชกในอังกฤษครับชกที่ที่อังกฤษก็เหมือนแบบไม่พอใจไม่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอยากลองในวันที่เขาแข็งแกร่งขึ้นครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ผมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองครับแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้ครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมาก บอกไม่ถูกครับก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ